ช่วง ขสมก.โฉมใหม่ บริการด้วยหัวใจ ปลอดภัยทุกเส้นทาง องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ได้มีการจัดตั้งกลุ่มงานสายตรวจพิเศษขึ้น เพื่อตรวจสอบกำกับควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของพนักงานประจำรถโดยสาร และตรวจสอบสภาพรถโดยสารให้เป็นไปตามกฎหมายข้อบังคับ ระเบียบคำสั่ง และสัญญาที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งรถขององค์การเอง และรถเอกชนร่วมบริการทุกประเภทเลยค่ะนอกจากนี้กลุ่มงานสายตรวจพิเศษยังมีการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร สนับสนุนการเดินรถ ความปลอดภัย และประสานงานกรณีพบเห็นเหตุฉุกเฉินเร่งด่วน เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรเบื้องต้น และรายงานข้อบกพร่องหรือปัญหาที่ตรวจพบค่ะ
งานสายตรวจพิเศษนะครับเดิมเนี่ย เป็นกิจกรรมเนี่ยเข้ามาช่วยดูแล ในเรื่องของรถเอกชนร่วมบริการนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยกองสายตรวจพิเศษเนี่ยมาขึ้นกับฝ่ายเดินรถแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย สายตรวจพิเศษเนี่ยนะครับ จะมีหน้าที่ในในการกำกับดูแลของรถองค์การนะครับหรือของรถเอกชนร่วมบริการเนี่ยกระทำผิดในด้านทางกฎจราจรหรือกฎระเบียบและนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังจัดกลุ่มสายตรวจพิเศษเนี่ยนะครับ ซุ่มตรวจจับพนักงานที่ เป็นการสอบไปในพฤติกรรมทุจริตสายตรวจพิเศษเนี่ยยังต้องดำเนินการในเรื่องของการที่เก็บตั๋วหลงนะครับแล้วก็ครอบคลุมไปจนถึงผู้โดยสารที่ บางทีก็หนาแน่นไม่ได้จ่ายค่าโดยสารต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นการเก็บเล็กผสมน้อยในเรื่องค่าโดยสารอีกสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของกลางคืนสายตรวจพิเศษเนี่ยช่วยกันดูแลในในอู่การเดินรถนะครับตรวจสอบยามรักษาการตรวจสอบการเงินหน้าตั๋ว ตรวจสอบเอ่อไปจนถึงการใช้จ่ายน้ำมัน นะครับสายตรวจพิเศษก็จะทำหน้าที่หลากหลายนะครับเสร็จแล้วข้อมูลต่างๆที่ ที่เข้ามาใน ในฝ่ายเดินรถนะครับก็เราก็จะ พิจารณาแล้วก็ส่งกลับไปตามเขตการเดินรถเพื่อให้ไปหาดำเนินการแก้ไข หรือ ทำการปรับปรุง
และนี่ก็คืออีกหนึ่งบริการพิเศษจากขสมก.ที่อำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการทุกท่านค่ะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการ หรือต้องการสอบถามเส้นทางเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม ที เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเรียก call center หนึ่งสามสี่แปด ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขสมก.